ช่องตรี ฮักเกษตรคือเก่าค่ะ คลิปนี้เราจะพาพี่น้องมาโยกน้ำ อ่า โยกน้ำไว้ให้งัวกินนะคะ ใน ในสวนปาล์มเฮานะคะ พี่น้อง เนี่ย ด้านหลังเนี่ย จะเป็นน้ำโยกนะคะ พี่น้อง พี่น้องเคยเห็นบ่ น้ำโยกที่ ที่เฮาเฮ็ดขึ้นมาเอง ประดิษฐ์ขึ้นมาเองนะคะ พี่เคยเพิ่นเฮ็ดไว้เนาะ เฮาก็จะเลี้ยงงัวนำกันนะคะ พี่น้อง เลี้ยงงัวในในแปลงสวนปาล์มนำกัน ลักษณะของน้ำโยกนี่ก็คือ มันจะคล้ายๆกับน้ำโยกสมัยก่อนอ่า น้ำบาดาลเนาะพี่น้องเนาะ น้ำบาดาลที่ ที่เขาเจาะแล้วมันจะเป็นอ่า เป็นสแตนเลสเป็น หรือว่าเป็นเหล็กเนี่ยค่ะพี่น้องสมัยก่อนน่ะ เนี่ยก็คือมันลักษณะมันจะคล้ายๆกัน แต่ว่าตัวนี้ก็คือวิธีการ อ่าการทำงานของมันก็คือ เนี่ยพี่น้องเบิ่ง เฮาก็จะมีท่อเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยเฮาจะมีท่อ แล้วก็ เฮาก็จะ ตรงตรงพื้นท่อเนี่ยเฮาก็จะปิดอ่าปิดแล้วตัวนี้ก็คือเฮาเฮาจะเป็นสองลักษณะเนี่ยค่ะพี่น้องเห็นบ่ ตัวแรกเลยก็จะเป็นท่อใหญ่ ท่อใหญ่นี่สองนิ้วนะคะพี่น้อง ซึ่งเฮาได้เจาะลงไปเพิ่นเพิ่นเจาะด้วยมือนะคะพี่น้องก็คือเอาเอาเสียมแล้วก็ มันมีวิธีการของเพิ่นอยู่แต่ว่าตรงนี้ก็คือเฮาบ่ได้เบิ่งตอนมือเพิ่นเจาะเนาะเพิ่นก็เจาะเอง นะคะ ความลึกบ่น่าจะเกิน สี่เมตรห้าเมตรเนี่ยค่ะพี่น้อง ก็บ่แน่ใจคือกันเด้อเดี๋ยวต้องถามผู้ผู้เพิ่นเฮ็ดนะคะ เพราะว่ามันเป็นบ่อน้ำตื้นนะคะพี่น้อง แล้วตัวนี้ก็จะเป็นอ่าเป็นท่อขนาด นิ้วครึ่งเนาะพี่น้องเนาะ นิ้วครึ่ง ซึ่งตัวเนี่ยแล้วก็ มีท่อตัวนี้ก็คือเป็นเป็นท่อที่เราใส่โยกน้ำคือเป็นแรงดัน แรงดันให้น้ำขึ้นมาแล้วก็ออกตรงปลายตรงปลายท่อนะคะพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งกันนะคะว่า เวลาเราใส่แล้ว มันจะออกมาในลักษณะแนวใดนะคะพี่น้อง เนี่ยค่ะพี่น้องเดี๋ยวจะโยกให้เบิ่งเด้อ อ่าก่อนที่จะโยกให้เบิ่ง ก่อนหน้านี้ถ้าถ้าพี่น้องเคยเบิ่งในในคลิปเก่าๆนะคะ ลักษณะ โตโตโยกนี่ค่ะ เนี่ยโตที่มันเป็นตัวใหม่นะคะก็คือมันใส่ตัวนี้แต่ว่าณตอนนี้คือมันหักมันงอเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็เลยใส่ไม้แล้วก็ใส่เชือกผูกแต่ก่อนก็คือเพิ่นจะเฮ็ดในลักษณะนี้แล้วก็ ตอกตะปู หรือว่าเฮ็ดลวดนะคะเพื่อที่จะมาคล้องกับโตท่อ พี วี ซี นะคะพี่น้อง แต่ว่าณตอนนี้ก็คือตัวนี้มันหักเนาะ เพิ่นก็เลยเอาไม้ไผ่ เนี่ยค่ะ ไม้ไผ่แล้วก็มัดเชือกเอานะคะ เดี๋ยวจะมาโยกให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวจะโยกไว้ให้มันเต็ม นะคะ นี่แหละค่ะพี่น้อง เป็นหยังเราต้องโยกโยกไว้ให้มันเต็มก็เพราะว่าน้ำนี่มันเป็นบ่อน้ำตื้นเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็หน้านี้ก็คือเป็นหน้าฝนนะคะ น้ำนี่มันก็จะมีความขุ่นอยู่แล้วก็กลิ่นน้ำมันจะออกคาวๆแน่เนื่องจากว่ามันเป็นบ่อน้ำตื้นนะคะ ถ้าแม่นว่าเราโยกไว้ ให้น้ำมันเต็มแล้ว อ่ามันก็จะมีการตกตะกอนแล้วก็น้ำมันจะใสขึ้นด้านบนนะคะ งัวมันก็จะ มากินว่าง่ายคือว่ามันจะแสบกว่า แสบกว่าน้ำขุ่นเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็คือเป็น อ่า วิวัฒนาการ ง่ายๆ เป็นภูมิปัญญาของ แบบบ้านๆเฮานะคะพี่น้อง เดี๋ยวจะโยกอีกนะคะ การทำงานของ น้ำโยกแบบนี้นะคะพี่น้อง อ่า คลิป คลิปเก่าๆที่เคยให้เบิ่งถ้าพี่น้องเปิดพ้อนะคะ จะมีคลิปอ่าน้ำโยกตัวนี้อยู่ แต่ว่า มื้อนี้เราก็ได้มาโยกให้เบิ่งอีกทีหนึ่งเนาะ การทำงานของมันก็คือมันจะมีท่อท่ออยู่สามระดับนะคะพี่น้องท่อตัวแรกนี่เป็นท่อที่เจาะ เจาะลงอ่า ไปถึงพื้นน้ำอาจจะ บ่แน่ใจว่าจักเมตรนะคะพี่น้องเพราะว่าบ่บ่ได้ถามเพิ่นแต่ว่ามันเป็นบ่อน้ำตื้นเนาะ เป็นท่อขนาดสองนิ้วนะคะท่อขนาดสองนิ้วแล้วบัดที่นี้ มันก็จะมีท่ออีกตัวหนึ่ง อ่าเพิ่นเฮ็ดออกมาเป็นสามทางเนี่ยค่ะพี่น้องเป็นเป็นท่อขนาดนิ้วครึ่งเนาะ โต นี่ก็คือโตอ่าปล่องที่ แรงดันน้ำมันขึ้นมาแล้วก็มันจะปล่อยออกมา ตรงท่อซีเมนต์นะคะพี่น้อง ที่นี่ด้านบนก็จะเป็นท่อ พี วี ซี ขนาด อ่า ขนาดน้อยเนาะเป็นท่อเป็นซ้ำท่อประปาน้อยนะคะพี่น้อง ตัวนั้นปลายท่อเนี่ยเพิ่นจะใส่ อ่าเพิ่นจะใส่ ยางรถเนาะพี่น้องเนาะยางรถสีหนาแน่แล้วก็จะตัดเป็นวงกลม ให้ให้ซ้ำ ซ้ำขนาดของท่อนิ้วครึ่งนะคะพี่น้อง มันจะเป็นแรงดันที่ที่เฮาคือจั่งสูบที่เวลาเฮาสูบลมนะคะพี่น้องก็คือมันจะเป็นแรงดันดันน้ำขึ้นมาแล้วมันก็จะออกปลายท่อเวลาเฮาโยกนะคะพี่น้องคือถ้าโยกค่อยน้ำมันก็จะออก น้ำมันก็จะขึ้นมาน้อยถ้าเฮาโยกยาวโยกแรงน้ำมันก็จะขึ้นมาหลายนะคะพี่น้อง ก็เป็นภูมิปัญญา แบบบ้านๆเฮานะคะพี่น้องก็คือเจาะนี่ก็คือเพิ่นก็ใช้มือเจาะแต่ว่าก็บ่แน่ใจว่าเพิ่นเจาะลงไป มันจักเมตรก็คือเพิ่นเพิ่นจะเบิ่งนะคะว่ามันฮอดน้ำแล้ว ก็คือถือว่าใช้ได้นะคะพี่น้องเพราะว่าตัวนี้ก็คือเราบ่ได้เราบ่ได้ใช้ อ่าบ่ได้ใช้ดู๋คือจั่งน้ำ ประปา ที่เราใช้ ที่เราใช้ในครัวเรือนนะคะพี่น้อง ก็คือมื้อหนึ่งอาจจะมาโยกนิดหน่อยนะคะ โยกไว้แล้วก็น้ำมันก็จะมีตลอดยิ่งยิ่งหน้าฝนนี่ก็คือ มันก็จะ เราโยกยามใดมันก็จะมีน้ำตลอดนะคะพี่น้องตัวนี้มันก็ มันก็สะดวกสำหรับเอ่อเราเลี้ยงวัวอยู่อยู่นำสวนนำไร่นำนาโดยที่เราบ่ต้องหา เราบ่ต้องหาน้ำไกลนะคะพี่น้องเราก็เฮ็ดไว้แล้วเราก็จะ เวลาถึงเวลาที่เราต้องเอางัวมากินน้ำเราก็แค่จูงมันมากินปล่อยมันมากินนะคะมันก็มากินเองคือถ้ามันรู้ถ้าเราสมมุติว่าเราบ่ได้ผูกนี่เราเลี้ยงเราเลี้ยงไว้นี่ถึงเวลานี่เพิ่นก็จะรู้เองว่า น้ำนี่ที่เรา เพิ่นเคยได้กินเพิ่นก็จะมากินตรงนี้นะคะพี่น้อง ก็ เป็นคลิปดีๆที่อยากนำเสนอ เทื่อพี่น้องบางคนอยากจะเฮ็ดเนาะแต่ว่าในเรื่องของความรู้ว่าเจาะแนวใดจั่งใดตัวนั้นก็คือเราเองนี่ บ่รู้ แต่ว่าก็เคยถามอ้ายเพิ่นอยู่ว่าเพิ่นเฮ็ดแนวใดก็คือ เคยเห็นเพิ่นเอาเอาเสียมขุดลงไปก่อนเนาะพี่น้องพอ อ่า พอสักพักหนึ่งมันก็จะใส่ท่อเหมือนท่อสองอันน่ะสูบเข้าไปแล้วก็ ดึงเพื่อที่จะให้ให้ดินมันขึ้นมานำนะคะ ตัวนี้รายละเอียดก็คือเราก็ คือเราบ่เคยเฮ็ดแต่ว่า ก็ได้ยินแต่เพิ่นเว้าให้ฟังเนาะ ก็เป็นคลิป อ่า อีกคลิปหนึ่งที่อยากนำเสนอภูมิปัญญาของ บ้านบ้านเรานะคะพี่น้องที่สามารถที่จะเฮ็ดเองได้นะคะ ก็ฝากจบคลิปแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องตรี ฮักเกษตรแหน่เด้อจ้าเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปของเราส่วนคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องหยัง ก็ ติดตามกันหลายๆเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณหลายๆค่ะ อย่าลืมเด้อตรี ฮักเกษตรจ้ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย